เหล่าเกมเมอร์ วันนี้เรามาพบกันในการแข่งขัน RoV Pro League สองพันยี่สิบห้า Winter ที่จะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรพลาดสำหรับผู้ให้ความสำคัญกับการเล่นเกมและอีสปอร์ตในประเทศไทย พร้อมกับกิจกรรมสุด Exclusive จาก realme ที่จะทำให้คุณได้ปลดปล่อยพลังและสนุกกับเกมมากขึ้น ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ Bitec Live realme ชวนแฟนเกมมามาถึงบูธ realme ชันเพื่อสัมผัสความมันและความเด็ดของ realme สิบห้า Series ห้าจี สมาร์ทโฟนที่เร็วแรงและลื่นไหลที่เหมาะกับเหล่าเกมเมอร์ตัวจริงกับการออกแบบที่เป็นเพียงพิเศษสำหรับความต้องการของเกมเมอร์ในทุกมิติ realme เป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกและในฐานะ Official Partner ของศึก RoV Pro League สองพันยี่สิบห้า Winter จึงมีความรู้สึกของความภูมิใจในการสนับสนุนเหล่าเกมเมอร์ในศึกนี้ที่เป็นเวทีการแข่งขันอีสปอร์ตระดับประเทศสุดยิ่งใหญ่ที่เหล่าเกมเมอร์ทั่วไทยตั้งตาเฝ้าดูและตั้งใจรอ ในรอบชิงชนะเลิศปีนี้ realme ได้เนรมิตบูธของตัวเองให้เป็นโซนเกมมิ่งเต็มรูปแบบที่จะทำให้แฟนเกมได้สัมผัสความสนุกและความตื่นเต้นในรอบชิงชนะเลิศที่จะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีการพลาดสำหรับเหล่าเกมเมอร์ทั้งหมด ที่บูธ realme จะมีกิจกรรมหลากหลายที่จะทำให้คุณได้สนุกกับการแข่งขัน RoV สดๆ มินิเกมที่ท้าทายและกิจกรรมที่ใกล้ชิดกับเหล่า KOL และสตรีมเมอร์ชื่อดังที่จะมอบความสนุกและความฮาให้กับทุกคนพร้อมกับของรางวัลสุดพรีเมียมที่จะทำให้คุณได้ร่วมลุ้นตลอดงาน แต่นี่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมด realme มีของขวัญพิเศษสำหรับแฟนคลับทีม Bacon Time ที่จะได้รับเซอร์ไพรส์จากแคมเปญ realme X Bacon Time ที่จะทำให้คุณได้รับความฟินขั้นสุดและของที่ระลึกสุด limited เฉพาะในงานนี้เท่านั้น นอกจากนี้ realme ยังให้โอกาสให้เหล่าเกมเมอร์ได้สัมผัสประสบการณ์ของ realme สิบห้า Series ห้าจี สมาร์ทโฟนตัวแรงแห่งปี ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์เกมเมอร์ในทุกมิติด้วยความเร็วทะลุขีดจำกัดจากชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon เจ็ด Gen สี่ และหน้าจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Ultra Smooth Display ที่ตอบสนองไวทุกสัมผัสพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่และระบบชาร์จเร็ว แปดสิบ ดับเบิลยู SuperVOOC ที่ชาร์จไวและเล่นต่อเนื่องได้ยาวนาน และนี่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมด realme ยังมีเทคโนโลยี จี ที Boost System ที่จัดการ frame rate และอุณหภูมิของเครื่องอย่างชาญฉลาด เพื่อให้การเล่นเกมลื่นไหลและมั่นคงทุกสถานการณ์รวมถึง เอ ไอ Gaming Coach ที่จะเรียนรู้สไตล์การเล่นของผู้ใช้ และแนะนำการปรับแต่งให้เหมาะสมที่สุด ด้วยพลังของเทคโนโลยีและความมุ่งมั่นของ realme ในการยกระดับประสบการณ์เกมมิ่งให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่ จึงทำให้ realme เป็นส่วนหนึ่งของวงการอีสปอร์ตไทยอย่างต่อเนื่องการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ RoV Pro League สองพันยี่สิบห้า Winter จึงสะท้อนวิสัยทัศน์ของแบรนด์ที่พร้อมผลักดันเกมเมอร์ให้ปลดปล่อยศักยภาพอย่างเต็มที่ พบกันเพื่อมาร่วมเชียร์และสัมผัสพลังเกมมิ่งระดับโปรลีกจาก realme สิบห้า Series ห้าจี สมาร์ทโฟนที่เร็วแรงและลื่นไหลในวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ไบเทคไลฟ์ไบเทคบางนา ตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาเป็นต้นไป อย่าพลาดเด็ดขาดเหตุการณ์นี้และมาร่วมสนุกกับ realme ที่บูธ realme ก่อนทางเข้าเช็คอินงาน พร้อมกับกิจกรรมสุด Exclusive และของรางวัลสุดพรีเมียม ติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ จาก realmeThailand ผ่านช่องทางต่างๆ ดังนี้ Facebook เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช realmth Instagram เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท อินสตาแกรม ดอท คอม สแลช realmthailand TikTok เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ทิกต็อก ดอท คอม สแลช realmthailand Twitter เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช realmth YouTube เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช realmthailand